จังหวัดกระบี่ โดยนายทรงพล สวาสดิ์ธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองทะเล สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จัดงาน Krabi Naga Fest สองพันสิบห้า ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ถึง หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่หาดคลองม่วง ตำบลหนองทะเล อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ ภายใต้คอนเซปต์ว่า Best Seafood Good Music at Romantic Beach ภายในงานท่านจะได้สัมผัสกับเสียงเพลงไพเราะจากศิลปินชั้นแนวหน้าของเมืองไทย อาทิ โก้ มิสเตอร์แซกแมน เจนนิเฟอร์คิม ลุลา สิงโตนำโชค เบนชลาทิศ ป๊อปปองกุล มัม ลาโคนิก และวง อี ซี ที พร้อมบริการอาหารทะเลเลิศรสจากโรงแรมระดับ สี่ถึงห้า ดาว ที่มาออกร้านจำลองบรรยากาศชิค ริมชายหาด ในงานนี้เปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าชมงานฟรี ระหว่างเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ตลอดทั้ง สาม วัน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเดินวิ่งพิชิตเขาง้อนาค ซึ่งเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของการจัดงาน Krabi Naga Fest สองพันสิบห้า สำหรับเรื่องที่พักนั้นทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ โดยนายชำนาญศรีสวัสดิ์ นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ ได้จัดทำแพ็กเกจพิเศษจำหน่ายในราคาถูก พร้อมบริการรถรับส่งฟรีอีกด้วย ซึ่งมีโรงแรมรีสอร์ทหรูระดับ สี่ถึงห้า ดาว เกือบ สองหมื่น ห้องไว้รองรับ จังหวัดกระบี่ นอกจากมีทะเลที่สวยงามแล้ว ยังมีสถานที่และกิจกรรมท่องเที่ยวอีกมากมาย อาทิ กิจกรรมปั่นจักรยาน พายเรือคายัก ดำน้ำ ปีนผา ตลอดจนการเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน ท่านที่สนใจจะเดินทางไปเที่ยวงาน สามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ เจ็ด ห้า หก สอง สาม เก้า สี่ สี่